สบายดีสวัสดีี่ตา้ายเราไปเด้อสวัสดีพี่น้องข้างน้าเด้อวันนี้ี่ตาสภกผ้ากับแม่พี่น้องไปปากเซ่ไปนอนกัก็คืองห้าสักผ้าเลยพี่น้องไปเลาะหานคาเฟ่ปากเซ่กับคือเอ่อปากเซ่เข้ามามีหานคาเฟ่เปิดใหม่แบบไดายแห้งฮ่าเลยกาโกงกันกรับมือมันเกิดคล้องหนองในเวเฮาเลยถ้าจะไปสัตย์ผ้าก็จเกิดนอนกับแม้ว่าผ้านองเลาะคาเฟ่ให้สว นนนออหน้ามันเกือบเลยว่ามันสำคัญของเนอะตอนนอกระบบเราอยากไปเกืเลยว่าจะพาคนไปสองคนเอารถจกักรเวิร์นทัวร์ปักรีสก็คือวันนี้ถ้าจะไปออเพราะว่าซีซีหางโมซีกับอาเลยค่ยะเพราะว,ว่าเมืองดาวมิดาวะค่ะสิไปได้จักรหันกันเนาะแล้วก็มาเบิร์นกันแล้วที่ตาสิบภาพไปหักคาเฟ่ไดเน่คของปัรารีสมาถึงแล้วเ่าก็จะเตรียมไปพรอ้อมกันเลยจ้าเจอกันที่ปักรีส ร้เปิดหางใหม่ฟังเครื่องเดิมหนึ่งจอกแคมหนึ่งจอกี่มาเข้ามาแบ่งลกันทางขาหาตอนแหลกเข้ามาเขาขีา้กายหาเนาะในทงางเข่าด้พอ่อาห่อพี่นองมาจอดรถ้สยวนนี้้ากระเทียนยางเขาส่น,นี้หรือผากะาาระเทยางเขาไปันเลยเรื่อแเราโดนาตาตาตาสิ่งนี้ก่อนมีโอกาสมากเนะาะลองไป้ผ่านบ้าน ใหม่คาเฟ่นี่ต่างเขาเริ่มมาจัดเริ่ม,มเข้ามาตรงน,นี้ต้องซื้อมาเป็นหมาเนี่ยเป็นปลาตอนเขียวตัวต่างอูขัดกันเหรอ ังสาวเป็นอเมริกาโน่จอกหนึ่งด้เอาขวานด้วยไม่ใครไปไกลดได้เดีด๋เดเว้กะเอ ต้นนี็ว่าสาวหอดแล้วหมหอดแล้วป้าเคยเห็นเคยเห็นน้ำคลองใสหรอวิตซี่นี่ก็ซีบุญ<ม>โอ้ยมาเถียนเล่าเนาะหืมยางปนก็นกประมาณนี้เลยแต่ว่ามันหัว เื่องนี้ถ้ามาถือกระจุงม,มุนเียดรุกย่างนอนกัจจหัวเอาอันนี้จะนอยเชิงปิดตีแล้ทาหวานทหาหันอากาศเย็นแต่ว,ว่านี้อากาศทองเชียงคิว่าคือแบบจว่งหัวแหมาแล้วจ้า น้งเส็จแล้วค่ะเส็เแล้วพี่าิงอ่ะบทาจิงสารีตั้งมืิงจิงอ่ะโอกดรอเลยอ๋อตายจับตายจะทำมาสิเกาแฟกัน คคนะมันบอกอันโอ้มันชสิประเท่อ่อเดี๋ยวนี้จะได้แบบเนาะนแบบกลมกลมดินเป็นแบบคือแบบเพียเลยบมืน,แบบนะบนนี้มืนนี้กาชสมาบอกอ่าเาวดินตาชิาไปไซนี่เนาะคือพามาคาเฟ่ชื่อหนึ่งเออเอ,เอะนี่ยคือหวานไม้ หวานใหม่โอ yeah. oh, mm ้ยเป็น huh. ร uh ีวิวไฮบรายเลยเนาะหวานใหม่คาเฟ่ที่หนึ่งครับคาเฟ่ที่สองคืออะไรฮะตายเนาจะมีหมัวแมนวาเออเป็นกาเฟ่ตีวแบบบุคคลที่คนมีหัวใน้ัลสิไปพิวเองเนาะก็คือผมมีคาจ้างเขาพิชยอดว่ายานเทาดีวิวที่บอกรายการคาเฟ่ไสไตอ่า เลอนอย่าเนาคาเพลที่สามเาสิดจบจะหันบถไดีว่าติ่ต่อไปเฮาไปเจาโจรสปอร์ฮัที่เฮา,าอยากไปเราแบบก็หมวกคนเลยแบบที่สำคัญของของวันเกิด อนเดอร์ล้างหนอรเรียบร้อยอากาศหอนแย่รึปึ๊บว้าวว่าเพื่อนๆก็มีโอ้กันได้ปึ๊บปึ๊บเ้ยก้นก้นเฮ้ยมองหน้าเลยดูนี่นี่ รึปเฮ้ยสวัสดีรึ <laughs> ววเว่าล่องที่มีอกไ้จากเมโนเอาเอา,เ,อาเดี๋ยวที่ว่าจะมาที่ว่าจะสิ้นภาพพ้ที่ของงานเลยนะค่ะาเฟาน้ำมม โบราณสาวน,อน้อยว้าวโอ้ของทองามอย่างง่ายมารีวิวอาหารอันนี้คือน้ำอะไรกับกระรู้น้ำเขียวๆดูฟากนหกนู่ยอาหารในหน้านเขาแบบเผากินเนาะแซ่บปอก คืออธิบายให้เงรนว้เรียนาฟางเพราะว่าเราไปเียเ้ากาเพื่อนเพื่นเพื่อนอะไรอ่าเห็ดชีวิเนี้ยคะดงเครือปริาาบอกว่าเราไปเห็ดสองเพาะว่าสองอันคล้ายเครือก็ได้รคหกอะไรมโหะห่าที่สองแดอ่อยอ่านจะได้ก็เลือนี่เนาะดาเมนีแล้วก็อยู่ได้งานกันนะัมาเปียงสดที่หายนทาภักดิ์ตอน เด้นไปเบือดเชิกันเลยเนาะรึ๊บๆขึ้นไปทางไหนดีเนะไงนี่ไทยนายเนาะ น่าจะเป็ี่ยนปลายนไ้ทกเช่นกันเลยจ้าเพราะว่าเม้าท้ายยืดแบบรูมแร์เ,ร,เ,นะออเรียบร้อยเนาะเม้าแตะแบบไดรตาก็บสต๊คมันไหลได้แนวนี้ว้าววันจากาศสวงเต้นวลา,วป,ราประมาณส่งปลาร์มบาร์มุจ้าหึมเข้ามาข้างในกันหมดสั่งเครืกองแต่เรียบร้อยเนาะว้าวหุ่นงามเลยจริงๆเนาะว้านแบบโบราณอ๋อนี่ไทยกับปิโนโนี่งาม เนี๋นนยวภาเพลิงเห็นเราเพิ่งเพิ่งข้างเบิกเนาะันก่อนเลยว้าวส่วนเธอว้าวอู้อู้แบบกว่างแห้งว้าวห่านอย่แบบโคตรจิงเลยบ้านนี้ข้างพี่น้องแล้วว่าเบิ่งฝ่ายกันเนาะในตาใส่เบิ่งนี่ลาเมมัวสร้างเป็นง่า อาต้อเเื่อพยาไปนี่ดกเอ้ยมีลกตายเหรองรีงกรีงกรงหมดแล้วพยังรกา น้องก็ฝาวเนาะ ีลาวคอฟเป็นยังฟีบาเจีย,ยนี่อาลาดปิดจอบนี้เนาะมากินเขาวัวผัดะิย่งออางเปิดคั่วด้วยว่าปิดเลยค่ะกะบมะหูกะข้าวมาเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้านี่บรรยากาศที่เาพาไปเป็นแบบบ้านไม้มันคือหลังมุละ่ะ แ้งอย่างนู้พอไม่โดดพ่อโดนโยโตขราดนอกค่ะตะเปกคู่ทีน้องวิเวยนยามาหนอว่าจือเชียพอจบทีชดีตอนตอนลิตามาลิตาบอเลอัดตอนค้ามาคือแบบมากแบบขผาแห้ง ยูข่าวเพราะว่าลิตาไปซีรีส um ์แจเกเต้อันนี้เป็นหางที่สไลค์หางที่สามสี่ไปหางที่สี่สโซมก็ไปสมมท่านไหนวะก็กดโอ๊ก็กดไม่ได้่จะกำเริบไหม จนปากหลอนปากเจือมาแหละไปท้างกัจจเกียมกลับบ้านกันเลยคนฟอยฟูดีงอแดดย่ำแด้ต่อหน,นี้เป็นเวลาต้องงูนอนหางไปป่าย่ากัจจเกียมเมือ่อมมเ,เ,เลยจ้ากับน้องสาวถ้ากันมาสโองวันเกิดก็คือเลาะทัวร์หารคาเฟ่สโองขาส้องแน แสดงดีดอเด้เบอร์มาให้เราเก็บกลับกันเลยจ้านิตากะสิขอจบคลิปเพียงสนิทเด้อขอบใจทีนิตาทค่ะำส้มคลิปหนาวขอกันใหม่จะได้กระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกระดิ่งใจนิตาในคลิปใหม่ต่อไปเด้อแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นใจกระดิ่ลืมคอมเมนต์มาเด้ออย่าลืม